นี่คือคาถาสุนทรีวาณีค่ะ เทพแห่งปัญญาบารมี สวดสามจบเก้าจบ บังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทั้งปวง พี่จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะว่า ร่างกายของเราเนี่ยจะสวยหรือจะหล่อหรือไม่หล่อก็แล้วแต่ แต่บุญต่างหากที่จะติดตัวเราไปหลายภพหลายชาติค่ะ นะ ทำชาตินี้ก็ขอให้ได้ชาตินี้ค่ะ ทำดีได้ชาตินี้ก็ขอให้ได้ชาตินี้ อ่า ขอให้บังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทั้งปวง ลูกแบ่งปันความรู้นี้ก็ขอให้มีคนมาร่วมอนุโมทนาสาธุกับลูกเยอะแยะมากมาย ขอให้มีคนขอบคุณบอกรักลูกหรือแม้กระทั่งรักลูกที่ลูกเป็นลูกแบบนี้ ลูกเต็มใจที่จะให้ ก็ขอให้เจอลูกศิษย์นะที่รักลูกจริงๆค่ะนะ มูนินทาวหนังผู้ชาคัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนังมูนินทาวหนังผู้ชาคัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนังมูนินทาวหนังผู้ชาคัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนังมูนินทาวหนังผู้ชาคัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง มูนินทาวหนังผู้ชาคัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง เจ้าข่อยเขียนนี่ยังใส่แน่นะขอโทษด้วยนะคะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะให้ด้วยจ้าพี่น้อง เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ เผื่อจะมีคนที่มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพี่เยอะๆนะคะ